เริ่มแล้วงานทำบุญกลางบ้านที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าของศาลเจ้าแก้วนะคะศาลเจ้าแก้วเป็นศาลที่ประชาชนในหมู่บ้านเพนียดนับถือเคารพนะคะ กราบไหว้ใครมี เรื่องราวอะไรต่างๆที่ต้องการที่จะให้ประสบความสำเร็จก็จะมากราบขอพรท่านนะคะ แล้วก็คนจำนวนมากเลยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีการแก้บนตามกำลังของตนเองนะไม่ว่าจะเป็นลิเกเป็นหนังเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นที่สักการะของชาวบ้านนะคะ และนี่ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นหมอนะคะ หมอ ทางจิตวิญญาณของบ้านเพนียดก็มี ใส่นุ่ง สโลงนะนุ่งโจงสีฟ้าเป็นหมอแปะนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่อว่าหมอเอี้ยงนะคะสองท่านนี้เป็นร่างทรงประจำหมู่บ้านนะคะ เวลาชาวบ้านอยากทราบเรื่องอะไรนะคะ ก็จะให้สองท่านนี้ทรงนะคะ แล้วก็ สื่อสารกันนะคะว่าแบบไหนอย่างไรนะและนี่เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะเป็นวิถีประชาเป็นเรื่องราวของชาวบ้านนะคะ ที่มีความเชื่อสืบทอดต่อยอดกันมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะสำหรับยมเพนถือว่าเป็น ประเพณีที่หาชมยากแล้วนะคะ ก็ นำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ผู้บันทึกภาพก็เป็นลูกน้องนะคะไปบันทึกภาพมาให้ เจ๊ได้บรรยายคลิปนะคะนำภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานเริ่มต้นงานทำบุญกลางบ้านนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ